สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับผมในวันนี้ก็มาอยู่กับผมเลยช่อง Scoop อีกแล้วนะครับในวันนี้นะครับผมเราก็มาอยู่กันใน map Scoop World ในเกม Roblox อีกแล้วนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปขับรถไปดูฐานทัพทหารกันดีกว่านะครับผมใน map Scoop World นั่นเองนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับรถแท็กซี่ไทยแลนด์เขียวเหลืองนั่นเองนะครับผมนี่นะฮะท่านผู้ชมนี่นะฮะนี่นะครับนี่คือรถแท็กซี่นั่นเองนะครับท่านผู้ชมนี่นะเขียวเหลืองก็น่าจะเป็นรถที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นนะจะแบบเคยผ่านหน้าผ่านตาใครหลายๆคนเหมือนกันนะผมนี่นะครับเป็นรถ Toyota นั่นเองนะครับคันนี้แล้วก็วันนี้เราก็ยังใส่ชุดเดิมนะครับนั่นก็คือชุดนักบินผสมกับชุดวินมอเตอร์ไซค์เบอร์หกเก้านั่นเองนะครับผมนี่นะฮะไม่รู้เป็นเลขนำโชคหรือเปล่าทุกคนนะครับผมปะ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 ทุกคนนะครับผมไปทำการขับรถแท็กซี่ของเราไปที่ฐานทัพทหารกันเลยดีกว่านะวันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูเครื่องบิน F สิบหก กันดีกว่านะครับอุ้ยอุ้ยอุ้ยหมุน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 แงนอุ้ยดูดิแท็กซี่ของเรามันก็ซิ่งดีเหมือนกันนะครับผมนี่นะครับตัวนี้เป็นศูนย์ราชการ Scoop World นั่นเองนะครับผมนี่นะฮะโอ้ดูสิเฮ้ยเดี๋ยวนะใครยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยทำไมตัวเล็กนิดเดียวเอง เดี๋ยวใจเย็นๆนะผมใครก็ไม่รู้เนี่ยนะครับผมไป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 นะครับผมไปเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปที่ค่ายทหารกันดีกว่านะครับผมมีเครื่องบิน F สิบหก นั่นเองนะครับผมไปไปไปเฮ้ยเราไม่ได้ใส่ชุดทหารมานะผมเพราะวันนี้เราก็ไม่ได้มาทำภารกิจอะไรนะผมวันนี้ผมมาทุกคนมาเดินเล่นเฉยๆนะผมนะครับดูสินะครับวันนี้ทำไมวันนี้เราทำหลายอาชีพจังนะฮะเป็นทั้งทหารเป็นวินมอเตอร์ไซค์เป็นนักบินขับแท็กซี่ด้วยนะโอ้โหอะไรกันครับเนี่ยนะครับผม map ของเราก็เป็น map แปลกๆนะผม <laughs> แปลกๆนะผมคือ เป็น map ที่ผมทำมาอัดคลิปขำๆเฉยๆนะครับผมอ่ะไฟเดี๋ยวทุกคนทุกคนนะครับผมเราทำการเข้าไปในค่ายทหารของเราเลยดีกว่านะครับผม นี่นะครับค่ายทหารของเราก็จะอยู่ข้างๆวัดนะครับผมนี่นะครับจะมีวัดอยู่ตรงนี้นะครับผมแล้วก็อยู่ติดกับโรงแรมนะครับมีเซเว่นอีเลฟเว่นอยู่ตรงนู้นนะครับผมแล้วก็มีตึกอยู่ด้านหน้านั่นเองนะจ๊ะไปครับเดี๋ยวทำการจอดรถไว้ตรงนี้เลยนะครับผมเข้าเกียร์ P นะครับผมเอายังไม่ได้เข้าเหรอรถไหลเฉยเลยนะฮะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไปชนแล้วมั้งนะเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> ตุ้มเรียบร้อยแล้วผมไปผมตรงนี้ก็จะเป็นค่ายทหารนั่นเองนะครับ ทุกคนนะครับนี่นะครับเป็นค่ายทหารนะฮะนี่นะฮะตรงนี้จะมีรถทหารนะครับผมนี่จอดอยู่ตรงนี้นะครับผมนี่นะฮะดูสินะมีปืนด้วยนะตรงนี้ สามารถหยิบปืนมาไล่ยิงเล่นได้นะผมนี่ตึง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 นะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับตรงนี้ก็มีรถเหมือนกันนะครับ นี่นะฮะ เป็นค่ายทหารนั่นเองนะครับผมไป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 เดี๋ยวผมมาทุกคนไปเดินเล่นกันในค่ายทหารนะครับตรงนี้ก็จะมีป้ายอยู่นี้นะครับผมแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นเป็นค่ายนะครับมีป้อมอย่างนี้นะครับผมนี่ตรงนี้ก็จะมีเป็นป้อมเหมือนกันนะครับผมนี่นะฮะเอาไว้มองสังเกตการณ์นั่นเองนะจ๊ะนี่นะครับผมนี่นะครับดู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 นี่นะครับผมแล้วก็ตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นเป็นเสาอากาศนะครับผมนี่เอาไว้แบบเวลาแบบวิทยุสื่อสารกันนั่นเองนะครับผมนะครับนี่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องบิน F สิบหก นั่นเองนะจ๊ะนี่นะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับเครื่องบิน F สิบหก ของเรานั่นเองนะครับนี่คือเป็นทีเด็ดของเรานะผมเพราะว่าเครื่องบิน F สิบหก เป็นเครื่องบินที่ใช้อยู่ณปัจจุบันนะผมก็กองทัพอากาศไทยจะใช้ F สิบหก Gripen เนาะในการไปถล่มเขมรนั่นเองนะครับผมโอเคนะฮะส่วนไอ้พวก map ถล่มเอ่อเขมรหรือแบบภารกิจถล่มเขมรอะไรก็ต้องรอติดตามชมในคลิปหน้านะผมเพราะเดี๋ยวผมทำให้ดูแน่นอนนะครับผมแต่ว่าวันนี้ผมพาทุกคนมาเดินเล่นดูในค่ายทหารกันก่อนนะครับผมว่ามันเป็นยังไงบ้างนั่นเองนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็น เป็นที่ซ้อมของทหารนั่นเองนะครับผมนี่นะครับนี่สามารถขึ้นไปกระโดดได้นะครับผมนี่นะครับก็จะเป็น feel เป็นแบบเป็น map ทหารนะผมนี่นะครับก็จะเป็นค่ายทหารนั่นเองนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ใช่แบบแบบเป็น map ที่แบบเล่นจริงจังอะไรเงี้ยก็จะเป็นแบบเป็น map เล่นขำๆนะครับผมสำหรับ map นี้นะฮะนี่นะครับมันกระโดดไงก็ไม่รู้เนี่ยนะฮะทำไงถึงพ้นเนี่ยเออ โอ้ดูสินะฮะโอ้โหผมผมทำผมยังตกเลยนะฮะทุกคนนะฮะโอ้ตกเฉยเลยนะฮะเออตกได้ยังไงนะฮะรู้สึกว่ามันน่าจะวางสูงไปนิดนึงนะฮะหรือเปล่านะครับเนี่ยนะฮะจริงๆมันน่าจะต้องลดลงมานะฮะโอเคนะครับผมนี้ก็จะเป็น ที่เล่นกระโดดเหมือนกันนะท่านผู้ชมนี่นะครับผมตรงนี้นะฮะใครอยากลองมาเล่นก็ต้องมาลองดูนะครับนี่นะครับนี่นะฮะสามารถ ลองมากระโดดดูได้นะผมเป็นที่ฝึกแบบความแข็งแรงของทหารนั่นเองนะครับผมนี่นะฮะ นี่นะครับมีเป็นแบบเป็นที่ซ้อมกระโดดนั่นเองนะครับผมนี่นะฮะสำหรับใครที่อยากเป็นนักบิน F สิบหก นะครับก็สามารถเป็นได้เลยนะครับสามารถกดเล่นได้เลยนะครับผมนี่นะอันนี้ก็โดดชิวๆนะครับผมนี่เอาไว้แบบทดสอบความแข็งแรงของร่างกายโดดเสร็จก็โดดลงมาเลยนะจ๊ะนี่นะครับผมไม่เป็นไรนะครับผมนี่นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นค่ายทหารนะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างอยู่นะครับผมก็ยังไม่ได้แบบสร้างตึกสร้างอาคารสร้างอะไรเสร็จนะก็จะแบบเป็นแบบเป็นเต็นท์อยู่หกเต็นท์นะครับตรงนี้นะฮะด้านหลังก็จะเป็นสวนน้ำนะครับไว้ให้ทหารคลายเครียดนั่นเองนะผมนี่มีเรือเป็ดอยู่ด้วยนะครับแล้วก็เป็นรถไฟนะครับผมนี่ตรงนู้นก็จะเป็นรถไฟไทยนั่นเองนะครับผมนี่นะผมซื้อไว้นะครับผมนี่รถไฟไทยนะฮะ เนี่ยมีสองคนรู้จักอยู่ตรงนู้นนะครับผมแล้วก็จะวิ่งขึ้นไปข้างบนนะผมนี่นะฮะตรงนู้นนะครับผม ไปทุกคน เดี๋ยวเราไป ดูทีเด็ดของเรากันดีกว่านะผมนั่นก็คือเจ้าเครื่องบิน F สิบหก นั่นเองนะครับผมไปครับผมวันนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าเรายังไม่ได้มาทำภารกิจอะไรนะครับผมก็ มาดูฐานทัพของเรากันเล่นๆก่อนนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงบ้างนะครับส่วนภารกิจอะไรพวกนี้ก็สามารถรอติดตามได้ในคลิปถัดไปได้เลยนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมก็กำลังสร้างแบบสร้างประเทศแบบที่แบบมีประเทศแบบเป็นชายแดนติดกันอะไรอย่างนี้อยู่นะครับผมไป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 ท่านท่านผู้ชมไปดูกันเลยดีกว่านะครับไปครับเดี๋ยวทำการขึ้นนะผมวิธีการขึ้นเครื่องบินมันจะขึ้นยากนิดนึงเราต้องแบบกระโดดเกาะปีกแบบนี้เนาะนี่นะครับแล้วก็กระโดดขึ้นไปนะฮะแล้วก็ กระโดดเข้าไปในห้องนักบินนะครับผมนี่นะครับผมแล้วก็ทำการกด คำว่า plane ตรงนี้นะครับ นี่นะครับผมแล้วก็ถ้าจะดูแบบมุมข้างนอกก็ต้องกดตัว X นะครับผมนี่นะฮะเป็นวิธีขับเครื่องบิน F สิบหก นั่นเองนะครับผมแล้วก็ทำการติดเครื่องยนต์ก่อนนะครับกดตัว Y นะครับผมแล้วก็ทำการกดเอ่อ W นะผมเพื่อเร่งเครื่องนิดนึงนะครับผมเพื่อทำการแท็กซี่เครื่องออกมาที่รันเวย์นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับ อันนี้มันไม่ได้แบบมีเปิด flap เปิดอะไรอย่างงี้ให้แบบมันสมจริงเนาะแล้วก็สามารถแบบ take off ได้เลยนะผมใครที่เคยเล่นโปรเอ่ออะไรนะ Pilot Training Flight Simulator นะผม พี ที เอฟ เอส อ่ะก็จะใช้วิธีการบังคับคล้ายๆกันนะครับผมเนี่ยนะครับผมคือระบบการบังคับมันคล้ายๆกันแค่เพิ่มเติมอันนี้มันจะแบบมียิง missile นะกดตัว F นะครับผมนี่นะครับกดยิงได้นะครับอ่าแต่ว่ามันต้องไปยิงบนอากาศเนาะแล้วก็แบบมี rocket กดตัว R นะครับผมโอเคไปทำการกด W ค้างไว้นะครับผมแล้วก็ใช้เมาส์เป็นตัวควบคุมนั่นเองนะผมไปทำการ take off กันเลยนะครับผมนี่นะฮะทำการขึ้นแล้วนะครับกดตัว G เก็บล้อนะครับ โอเคนี่นะครับ ตอนนี้มันบินเร็วมากเลย เราต้องทำการลดความเร็วนิดนึงนะฮะ เพื่อไม่ให้เครื่องบินมันแบบบินบินเร็วเกินนะเนี่ยนะครับมันจะบินออกทะลุ map อยู่แล้วเนี่ยท่านผู้ชมนะครับผมผมจะบอกว่ารันเวย์นี่ก็ต้องกะลงดีๆนะครับผมเพราะมันก็ลงยากเหมือนกันนี่นี่ผ่านอู่รถเมล์ผ่านโรงเรียนสาธิตนะครับ ผ่านหมู่บ้านนะครับผมนี่ผ่านตึกราฟ้าในเมืองนะครับ นี่ผ่านปั๊มน้ำมันนะครับผม นี่นะครับผมนี่นะฮะ มีตึกเยอะแยะเลยนะครับท่านผู้ชม อันนี้ก็จะเป็นแบบเป็นทางด่วนนะอุ้ยอันนี้ผมวางผมวางกำแพงไว้นี่ทุกคนผมลืมไปนะฮะดูดิตกเลยนะฮะนะครับผม อ่ะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวทำการกลับไปเอาเครื่องบินของเรากันก่อนนะฮะเวลาที่ใครมาแล้วไม่เจอเครื่องบินนะครับผมก็ต้องทำการมาเดินทับไอตัวเนี่ยนะครับผมตัวสีม่วงๆเนี่ยนะครับมันก็จะทำการเสกเครื่องบินขึ้นมาใหม่นั่นเองนะครับผมก็แสดงว่าเครื่องบินมันไปอยู่ไหนก็ไม่รู้นะผมก็ทำการเสก ลำใหม่ขึ้นมาได้เลยนะครับผมแล้วก็ทำการบินกันใหม่นะผมกดตัว X นะครับผมแล้วก็ทำการกดตัว Y เหมือนเดิมนะครับแล้วก็กด W นะครับผมนี่นะฮะทำการ take off กันเลยนะผมนี่รันเวย์มันสั้นมากเลยนะครับแล้วก็วิธีการลงจอดก็ลงค่อนข้างยากเลยนะครับผมนี่นะวันนี้มาดูกันดีกว่านะว่าเราสามารถลงจอดเครื่องบินลำนี้กันได้ไหมนะครับผมนี่นะครับตรงนี้นะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ผมจะทำเป็นประเทศชายแดนนะครับแล้วก็จะมีเป็น ทางด่วนนะครับเป็นมอเตอร์เวย์อยู่ตรงนี้นะครับผมก็จะแบบไปอีกประเทศหนึ่งนั่นเองนะครับก็ต้องมารอติดตามกันดูนะครับผมนี่นะฮะนี่ก็จะเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรานะครับนี่นะครับ นี่นะครับผมนี่ โอ้ดูสินะครับอุ้ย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 อย่าให้เครื่องบินตกนะเดี๋ยวเราต้องไปเสกขึ้นมาใหม่อีกนะฮะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวบินกลับไปก่อน บินกลับไปก่อนนะฮะนี่นะครับผมเนี่ยบริเวณนี้ผมก็จะทำเป็นประเทศเพื่อนบ้านนั่นเองนะฮะ ไปทำการ บินกลับไป สนามบินของเรากันดีกว่านะครับโอ้ยช่วงนี้ผมไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะฮะ ไปครับทำการ กลับไปสนามบินนะผมนี่ทำการบิน เลาะทางด่วนไปเลยนะครับผมนี่นะฮะตรงนี้ก็จะเป็นรถชนกันบนทางด่วนนะครับทุกคนนี่นะมีรถตำรวจมีรถพยาบาลอยู่เต็มเลยนะจ๊ะ ดูสินะครับผมนี่วิธีการลงจอดก็ มีนะผมกดตัว G นะครับกลางล้อนะครับผมนี่แล้วก็ นี่ระยะมันจะอยู่ แถวแถวเรือนจำตรงนี้นะครับผมนี่ตรงคุกตรงนี้นะครับรันเวย์อยู่ตรงนี้นะฮะ นี่ทำการเอาเครื่องลงเลยนะผมกดหัวลงนิดหน่อยนะครับแล้วก็ ลงนะครับอุ้ย <laughs> ไปชนเลยนะนะฮะน่าจะไปชนเวทีคอนเสิร์ตตรงนู้นมั้งนะทุกคนนะฮะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวผมขอบินไปดูแป๊บหนึ่งนะฮะ ผมบินไปดูสินะฮะโอ้ดูสินะครับมันน่าจะแบบไปชนเวทีคอนเสิร์ตตรงนี้นะฮะ เนี่ยที่ผมบอกมันลงยากเพราะว่ามันมีเวทีคอนเสิร์ตตรงนี้นะครับนี่นะท่านผู้ชมนะครับคือรันเวย์มันอยู่ข้างหลังแล้วก็มีถนนอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่เวทีคอนเสิร์ตอยู่นี้นะผมแล้วเวลาเครื่องบินขึ้นลงทีนี้โอ้โหประชาชนไม่หนวกหูหรอนะฮะนี่นะครับมีเวทีคอนเสิร์ตอยู่นี้นะฮะ นะครับรันเวย์อยู่ข้างหลังเลยนะครับเมื่อกี้น่าจะบินไปชนนิดนึงนะฮะทุกคน ลงยากหน่อยนะครับผมก็ต้องลองดูนะครับท่านผู้ชมใครที่ลงได้ก็สามารถบอกผมดูได้นะผมก็มารอติดตามดูกันนะผมว่าในคลิปหน้าผมจะพาทุกคนไปทำอะไรกันต่อนะผมก็ตรงนี้ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันนะผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะผมก็เจอกันครับผมสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับสวัสดีครับ